หลังจากวิดีโอก่อน Minecraft 100 วันเหรอ DarkSoul Simulator Hardcore ผมได้ แตกยับครับ ใช่ใช่ครับผมแตกยับครับ ซึ่งคราวนี้ผมจะมาแก้มือใหม่ใน mod เดิมเลย Minecraft DarkSoul Simulator โหมด Hardcore เช่นเคย แต่วันนี้เราจะมาเล่น 100 นาทีพอครับ เอาให้รอดก่อน 100 นาที ขอ insert หน่อยครับ มีแต่ insert ตัวเก่าโอ้ได้แหละได้แหละเนาะ มา ตั้งสติครับ คราวนี้เราต้องเล่นให้ได้100 นาทีโดยไม่ตายเลย โอเคมาสร้างโลกกันเลยดีกว่ามา โอเค ตั้งไปเลย100 H4 Hardcore โอเค โอเคครับ เริ่มมาในวินาทีแรกก็ เกิดมาเจอหมู่บ้านเลยครับ เป็นสิ่งที่ เยี่ยมยอดมากครับ และเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ ก็โดของเลย โดที่ของนี่ครับ ขโมยให้หมด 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 โอเคครับ หลังจากขโมยมาพอสมควรครับ ก็พบว่ากลางหมู่บ้านมี portal ด้วย ก็ แล้วบ้านหลังนี้มันเข้าไงเนี่ย อย่าบอกนะ เองโดนปิดโดย obsidian เนี่ย โอเค ช่างโชคดีจริงๆ โอเคครับ แล้วเราก็มาตัดไม้กัน ตัด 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 โอเคครับ แล้วก็มาเก็บฟางกัน เก็บ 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 โอเค เอา golem มันทะเลาะกับอะไรอ่ะ ขอเก็บหน่อยนะเจล น่าจะเป็นจาก slime แถวๆนี้แหละ โอเคครับ แล้วผมก็ตัดสินใจที่จะอยู่บ้านหลังนี้ โอเค ครับโต๊ะครับมา ไว้ตรงนี้ โอเค ครับของ ได้ขวานมา ได้ที่ขุดมาก็ โอเคครับ let's go let's go let's go ก็ขอตัดไม้เพิ่มสักนิดหน่อยครับ เอามาสำรองไว้ โอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่านะ ฉันต้องการเอาตัวรอดให้ได้100 นาที ฉันจะมาตายในนาทีที่5ไม่ได้ โอเคครับ แล้วผมก็ตัดสินใจที่จะเจาะ พื้นตรงนี้เลยครับ เป็นเมือง เพราะว่า ข้างนอกมันน่ากลัวครับ โอเคเอาขวานเจาะไปนั่นแหละ โอเค ขุดไปเลย โอเคครับ หลังจากขุดมาได้พอสมควรครับ ก็ เอามาทำเตาเผาก่อนครับ เพราะว่าผมต้องการถ่านครับ เพราะว่าข้างล่างมืดจัด โอเคครับ นั่งรอไป โอเคครับ หลังจากได้ท็อตมาแล้วก็ โอเค ไปปัก ก็ขุดต่อครับ ไม่มีอะไรมาก ขุดไป ฟู หลังจากได้หินมาจำนวนหนึ่งครับ ก็มาทำที่ขุดหิน แล้วก็ขุดต่อไปครับ วนลูปจริงๆ โอ้เจอถ่าน ซึ่งถ่านนี่ก็คือได้เลเวลเอาไป up skill ได้ ซึ่งมันดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขุดให้หมดโอ้ my god ข้างล่างนี่มีถ้ำอยู่ เราจะลงไปดีไหมเนี่ย ฮัลโหลโอ้โหกว้างซะด้วย อย่างนี้ต้อง ปิดทางครับไม่ไปแล้วครับอันตรายจัด ถ้าทางน่าจะอันตรายครับปิดไว้ก่อน แล้วก็มาเก็บฐานให้หมดครับ โอเค ยังไม่หมดอีกเนี่ย โอ้โหฐานเยอะพอสมควรเลยโอ้ ปิดไว้ โอเคขุดไปครับ ไป โอเค แล้วก็พอขึ้นมาด้านบนครับก็ดูรอบๆก็ข้างนอกยังดูปลอดภัยดีครับ ถือว่า very good ครับ แล้วก็เริ่มมาทำอุปกรณ์หินมากขึ้นครับ ก็โอเคข้างนอกปลอดภัยมาข้างนอกสักนิดหนึ่งครับ โอเค ผมออกมาเพื่อตัดไม้เพิ่มครับ ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดแล้วก็ตัดครับ เพื่อเตรียมที่จะทำฟาร์มวัวในวันพรุ่งนี้เช้าครับก็ แล้วคราวนี้ก็ตอนเย็นแล้วด้วยแล้วเมื่อกี้อะไรอยู่บนฟ้าวะ โอ้ทำไมบ้านเราคึกคักอย่างเงี้ยเนี่ย หลบหน่อย อ๋อ หลบหน่อยหลบหน่อย แล้วก็นอนครับ จบไปกับ10 นาทีแรกครับอย่างรวดเร็ว แล้วก็เช้าวันต่อมาครับก็เตรียมที่ขุดครับ มา ผมจะเคลียร์ดินตรงนี้เพื่อ ทำฟาร์มวัวครับ เพราะว่าเห็นว่าวัวแถวบ้านมี ค่อนข้างเยอะเลยครับอุดมสมบูรณ์พอสมควรเลย โอเคครับถางไป แล้วก็มาค้าพวกรั้วครับ โอเคโอเค ตรงนี้แล้วกัน หลบหน่อย อยากตีก็ไม่กล้าตีครับเดี๋ยวโกเลมมาซัดโอเคครับวางไป โอเค ตรงนี้ตรงนี้ เรียบร้อยครับแล้ว เอาดินตรงนี้ออกนิดหนึ่งดีกว่าครับเผื่อ จะได้ไม่มีตัวอะไรกระโดดเข้ารั้วไปเนาะ โอเคเคลียร์ไปครับ โอเคแค่นี้แหละ แล้วก็ทำท็อตสักนิดหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้มันมืดเนาะเดี๋ยวตัวอะไรเกิดอีก โอเคปักไว้ทั่วๆเลย ปักไว้ ปักไว้ โอเคครับแล้วผมได้เลเวลมาจากการขุดถ่านใช่ไหมครับก็เอามา up stat กันสักนิดหนึ่งครับก็เอาเป็นเลือดครับ ใช่ครับเพราะต้องการเลือดเยอะๆจะได้ไม่โดน one shot โอเคครับก็เอาฟางมาแปรรูปครับ เพื่อไปจับวัวกันเลยดีกว่ามา โอเคครับ หลังจากล่อวัวมาได้ก็มาได้ 1 2 3 1 2 3 4 ตัว ใช่ได้มา4ตัวครับก็ โอเค เอาไปกินให้หมดนะพวกเอาไปกินให้หมด โอเค แล้วก็ ปิดรั้วครับ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อย โอเค ได้อาหารกันทุกตัวแล้วสินะ โอเคครับ ถือว่า complete ครับ แล้วก็ได้เวลมาจากการผสมพันธุ์ก็เอามาอัพต่อครับ โอเค ทำท็อตเพิ่มครับ แล้วก็ลงเหมืองอีกรอบครับ ผมต้องการหาแร่ ให้มากกว่านี้ครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ อ่ะ มาโผล่ถ้ำเดิมเหรอ โอเค ผมจะลองใช้ความกล้าสำรวจ โอ้ my god มีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นไม่รู้ครับ ไปดีกว่าครับ ใช่ครับ ผมหนีขึ้นมาด้านบนครับ มัน ท่าทางอันตรายมากเลย เราจะไม่ไปแตะกับมันครับ นี่มันมีเครื่องบินบนฟ้าด้วย มันคืออะไรไม่รู้ครับ และเช้าวันนี้ครับ ผมก็ออกสำรวจมา แถวแถวหมู่บ้านครับ ก็มาเจอกับถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วย ฮัลโหล ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง นะ มีไหม ไม่มีครับ มีแต่ถ่าน ซึ่งดีมากครับ เอาไปอัพเวลได้ เพราะฉะนั้นเราก็ขุดไปครับ อู้ เจอเหล็กด้วย ถือว่าเป็นของดีเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ขุดไป โอเคครับ หลังจากขุดจนตัวอิ่มแปร่ครับ ก็ โอเคครับ ยังไม่มืดนะ เราออกสำรวจแถวบ้านต่อได้ อีกนิดหน่อยเนาะ ก็ออกเดินสำรวจกันเลยครับ โอเคครับ มีเหมือนสุสานอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรเนาะ ยังตอนเช้าอยู่ โอ้ ดอก Wither แล้วก็มีหัว skeleton ตรงนี้ด้วยครับ ก็ เอามาสวมครับ โคตร cool ขอเข้าไปหน่อยนะครับ ปุ๊บ มีกล่องอยู่ตรงนี้ครับ ก็มีอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้จัก มีอะไรอีกไหมเฮ้ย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 ตัวอะไรตี ตัวอะไรตี What the fuck ผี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 หลอกผีหลอกผีหลอก เฮ้ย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  ผีผีมาจากไหนอะผี เออโห ขโมยของในสุสานกูโดนผีหลอกเลย เอ้า วิ่ง โอ้ย แล้วมันตีโคตรแรงเลย โอ้โห เมื่อไหร่จะเลิกตามแล้วพี่ชาย โอ้โห ตามไม่หยุดเลย เฮ้ย อ้าว หายไปแล้ว ไม่ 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 มันยังไม่หาย มันแค่จมดินไป โอ้โห เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเลิกตามเนี่ย โอ้โหโอ้โหเนาะ โอ้โหจะตายจะตายเลยละสอง โอ้ยังไม่ถึง20 นาทีเลยจะตายแล้วเหรอ golem golem ช่วยหน่อย golem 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 ไม่ช่วยอะไรเลยเฮ้ย เอาไงดีวะกู เอาไงดี ต้องสู้สินะ ต้องสู้มันไม่เลิกตามสักทีอย่างนี้ก็ต้องสวนแล้วเนาะ ต้อง สวนมันสวนมัน สวนมัน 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 สวนมันเรียบร้อยโอเคฆ่าผีได้ เฮ้ยเกือบตาย โอเคครับแล้วก็ได้เวลมานิดหนึ่งจากการขุดเหมืองกับฆ่าผีเมื่อกี้ก็อัพสแต็กไปแล้วก็ ไล่ปักท็อตในเมืองครับเพื่อจะได้ให้สว่างหน่อยก็ โอ้มีถ้ำตรงนี้ด้วยฮะ ไม่มันเป็นแค่ทางตันโถนึกว่าจะถ้ำใหญ่ โอเคครับหลังจาก กลับมาบ้านครับเหล็กก็เผาเสร็จพอดีนะเหล็กที่ผมขุดไว้ก็ มาคราฟอุปกรณ์กันเลย ได้มาเป็นที่ขุดเหล็กกับดาบเหล็กแล้วผมก็ลงมาในเหมืองครับ อีกรอบเหมืองใต้บ้าน โอเคปิดทางไว้นะเดี๋ยวมีตัวอะไรมาหลอยหลัง เฮ้ย แล้วก็ปักท็อตไว้นิดนึง น่ากลัวชิป อ๋อตัวอะไรตรงนั้นอะ มันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาขุดเหล็กกันดีกว่า มีก้อนเดียวเองเหรอ อู้ตรงนี้มีถ่านกับมีเหล็กครับ ปิดทางไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนครับโอเคแล้วก็ มาเริ่มละเลงในการขุดกันได้เลย โอเคครับขุดเสร็จเรียบร้อยได้มาเยอะพอสมควรครับ เรียบร้อยสำรวจต่อแล้วก็ขุดทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ขุดมาได้เยอะพอสมควรครับจนตัวอิ่มแล้วโอเคสำรวจอีกนิดหน่อยโอ้ไม่ก็นี่ตัวอะไรไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งดีกว่าครับขึ้นกลับบ้านดีกว่าเนาะ โอเคครับขึ้นข้างบนไป เผาเหล็กแล้วก็ โอเคครับเราเอาเหล็กที่มีมาเผาครับแล้วก็ข้างนอกฝนตกครับ โอเคเดินเล่นสักนิดหนึ่งครับ มาเก็บพงเก็บผักที่ NPC ปลูกไว้ครับผมไม่ได้ปลูกไว้ก็ เอายังไม่โต มาเก็บครับก็ เผื่อเอาไปทำเป็นอาหารได้ครับก็โอ้ เก็บไป ก็ปลูกไปเก็บ ปลูก โอเค หลังจากนั้นก็รอเหล็กเผาครับซึ่งโอเคได้มา9อัน แล้วผมก็ออกมาตัดไม้อีกรอบหนึ่งครับ ตัดไปครับ ไอ้ต้นไม้ที่โตพวกนี้คือเป็นต้นไม้ที่ผม ปลูกไว้ ว่าแต่ อ๋อ มันทะเลาะกับซอมบี้ สู้ๆเข้าโกเลม สวยมากพี่ชาย ขอเนื้อซอมบี้แล้วกันเผื่อเอาไปขายให้ NPC ได้ แล้วก็ตัดไม้ต่อไปครับ โอเค หลังจากนั้นก็กลับมาบ้านครับ ทำโล่ได้แล้ว โคตรดีครับ แล้วก็ทำเกราะเหล็กครับ สูตรอัพ แล้วก็ทำหมวกเหล็ก อู้ ดูดีขึ้นเยอะเลยครับตัวละครผม ซึ่ง ลืมบอกครับมันมีอีก mechanic หนึ่งของ mod นี้คือ ถ้าเรายิ่งใส่ของเยอะ ยิ่งใส่ชุดหนักก็คือยิ่งกลิ้งช้าครับ ดูสิครับ อันนี้ตัวเปล่ากลิ้งเร็วจัด แต่นี่แหละครับ เราสายกลิ้งช้านั่นแหละครับ เพราะว่าเราหลบไม่ได้อยู่ดีครับ ขนาดกลิ้งเร็ว โอเค แล้วก็มา up stack สักนิดนึง แล้วก็ทำเตาเผาเพิ่มครับ เพราะว่ามันเผาช้ามาก แล้วก็มาทำกล่องเก็บของเอ่ย แล้วก็ craft กางเกง craft รองเท้า craft shears โอเค ถือว่า เกราะเหล็กทั้งตัว น่าจะช่วยให้เราเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นใน100 นาทีนี้ครับ เท่พอสมควรอะ โกเลมด้านหลังมันเป็นไร มันโดนฝนจน หมุนไม่หยุดเลย อะ โอเค หยุดละ อ๋อว่าแต่นายเป็นไรไหมอะพี่ชาย อ๋อ โอเคครับ ออกสำรวจกันดีกว่า หลังจากนั้นครับผมก็ออกมาสำรวจข้างนอกครับ ก็ไล่ล่าไอ้พวก skeleton เอ่ย วัวเอ่ย แล้วก็มี creeper ตรงนี้ด้วย จะสู้ดีไหมปุ๊บ ไหนดูสิ โอ้โห เลือดมันแทบไม่ลดเลย สมแล้วที่เป็น creeper ระดับ3ดาว ว่าแต่มันโยนยาใส่ผมอ๋อ เนี่ยโคตรเจ็บเลย ไม่สู้ดีกว่าครับไอตัวนี้ดู โหดเกินไป เราจะไม่สู้ เอาตัวนี้ดีกว่า นี่ แฮ่โอเคครับ มันระเบิดไปแล้ว โอเค เรามาซ่อมบ้านให้ NPC สักหน่อยครับนะ เพื่อความสวยงามของหมู่บ้านเราครับ ซึ่งข้างล่างนี่มันมีถ้ำอยู่ก็อย่าไปยุ่งกับมันครับ มันอันตราย แล้วก็ผมได้ออกมาข้างนอกครับ รอบหมู่บ้านก็มีมันคือตัวอะไร มันคือ วัวเหรอ มันคือวัวไบซันใช่ไหมอ๋อโอ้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  โอ้โอ้แรงแรงนะแรงนะ จะวัดปะล่ะ จะวัดปะล่ะ มันมีเพื่อนด้วยครับ เพราะฉะนั้นขอตัดขนเพื่อนมันหน่อย โอเคครับ มา วัดกันดีกว่า วัด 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 ถ้าสู้อีกตัวน่าจะตายครับ มันแรงมากเลย ไม่ตัวเดียวพอ โอเคครับ หลังจาก วิ่งมาเรื่อยๆครับ ก็ เก็บเวลมาทั้งคืนแต่เวลยังไม่อัพโคตรเซ็ง ระหว่างทางกลับหมู่บ้านผมก็เจอกับอะไรเนี่ย มันยิงอะไรออกมา มันคือ slime ใช่ไหมที่มันยิงออกมา ไหนขอลองสู้หน่อยดิ อ่ะ ตายไปซะละ อย่างว่าโอเคมีตัวนี้ครับมา เอาตัวนี้ก็ได้ นี่ บอกได้เสียใจด้วยอ้าวเอ้ย มาดิ มาดิ เกือบตายเลยเลือดเหลือหนึ่ง วิ่งดีกว่าครับ วิ่งดีกว่าเรา โอเคครับ พอตกกลางคืนอีกรอบผมก็ออกมาล่าพวก monster ครับ เพื่อจะได้ อัพเวล stat ผมจะได้สูงขึ้นครับ จะได้โหดๆซึ่งตอนนี้ผมก็โดน skele รุม ยิงใส่อย่างไม่หยุดยั้งครับ โอ้ยเนาะ ต้องแลกครับ ผมเลยตัดสินใจเข้ามาแลก แลกเลือด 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 easy โอเคครับ หลังจากนั้นเวลก็อัพครับ ก็เอาเป็น dex ครับ แล้วก็โอ้ creeper สวัสดี ฟึบหลบได้ แต่ไม่พ้น แล้วก็มาฆ่าพวก skele ฆ่าพวกซอมบี้ครับ แล้วก็โอ้มีป่าตรงนี้ด้วย หลังจากนั้นผมเข้ามาในป่าก็เจอกับหมาครับ ก็ให้กระดูกหมาไป โอ้มี creeper เดินตามผมมาด้วย เอ้ยไม่สู้เว้ย เดี๋ยวหมาตาย หลังจากนั้นก็ได้ฝูงหมามาครับ ก็โอเค เอาอาหารไปเลยพวก ฉันให้ โอเคครับว่ามีดอกไม้ตรงนี้มันคืออะไร yellow อะไรสักอย่าง โอเค ย้อมสีได้อย่างเดียวมั้ง ซึ่งผมก็ตัดสินใจจะเดินสำรวจในวันนี้กับมาหมาของผมก็โอเค เราต้องผจญภัยในโลกกว้างแล้วแหละ เนาะ โอเคครับ เดินทาง โอ้ มีไข่ตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็มีลังด้วย เราเก็บลังมาด้วยดีกว่ามันสวยดีเนาะ เก็บไปด้วยครับ ขโมยหมดโจรอย่างเรา ไม่ คนดีอย่างเรา ใช่ หลังจากนั้นเดินเข้ามาในป่าครับ ก็เจอกับปราสาทครับ ก็ โอเค เราเข้ามาลุยกันเลยดีกว่าอ๋อมืด มืดจัง โอเค เราไป ทางข้างบนก่อนครับ สวัสดี มีใครไหม สวัสดี มี skele ครับ มาดิ มาดิ มา easy ครับ ฟูโอเค มี spawner ด้วยครับ ทุบทิ้ง โอ้ ได้เวลเยอะอยู่ เอ้า หมาตาย เฮ้ย เอ็ง พวกนี้มันฆ่าหมาผม ต้องจัดการ มาดิ มาดิ โดนไปทีเดียว โอ้โห โอ้โห แทบแตก แทบแตก โอเค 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 เราพัก regen อยู่ในห้องนี้กันดีกว่า โอเค แล้วก็เวล up ด้วย up เป็น strength หรือ dex ดี เอาเป็นอะไรดีเนี่ย Strength แล้วกันครับ ได้เกราะได้ damage โอเคครับ มาขึ้นมาชั้นต่อไปโอ้ไม่ขึ้นดีกว่าแม่งโคตรเยอะเลยครับ โอเคเราไม่ต้องขึ้นดีกว่าครับ มันเยอะมากเลยอ้าวแต่หมาผมขึ้นไปละ โอเคผมฮิวหมาตัวนี้ก่อน โอเคผมต้องรีบขึ้นไปช่วยหมาแล้วแหละ โอเคพี่หมาผมโคตรโหดเลยว่ะ มาดิ โอ้โอ้มา มันไม่สู้ดีกว่า มีตัวอะไรขึ้นมางับด้วย ไม่สู้ละ หมาตายอีกแล้ว เศร้าใจจัง โอเคครับ ลงมาถึงชั้นล่างสุดครับ ผมเพิ่งเห็นว่ามีชั้นล่างครับ ซึ่ง ดีนะครับที่ผมวางบล็อกไป เพราะมันมีกับดักอยู่ ก็โอเค เคลียร์กับดักไปครับ ขอทางหน่อย โอ้ตีไม่ได้ด้วย ทำไมกันเนี่ย อ๋อโอเค ขอรูทของหน่อย ก็โอเค มีของนิดหน่อยครับ ซึ่งนิดหน่อยจริงๆ แล้วก็ได้เวลากลับบ้านครับ โอเค เดินทางกลับกัน ผมก็วิ่งมาเรื่อยๆครับ แต่ก็ รู้สึกแปลกๆครับ ตอนวิ่งกลับมา ก็ระหว่างทางก็ฆ่าวัวไปด้วยครับ เอามาเป็นอาหารได้ เยี่ยมจริง ก็ยิ่งเดินไปยิ่งไม่คุ้นครับว่า ไอ้ทางกลับหมู่บ้านเราเนี่ย ทางกลับบ้านเราเนี่ย มันมีแม่น้ำตรงข้ามด้วยเหรอวะ ไม่เห็นจำได้เลย ระหว่างทางผมก็เก็บของทุกอย่างครับ ตัดขนแกะตัดอะไรไปด้วยเนาะ เผื่อไว้ได้ใช้สักวัน ก็ใกล้มืดเลยครับ แต่ทางที่เดินกลับมามันแปลกแปลกจัดเลย ทำไมไม่คุ้นเลย แปลกจริง โอเค ผมข้ามแม่น้ำมาอีกฝั่งหนึ่ง เผื่อมันจะคุ้นไง แต่มัน ทำไมมันไม่คุ้นเลย ผมว่าใช่ครับ ผมว่าใช่ ผมหลง ว่าแต่อันนี้คืออะไรอ่ะ ไหนตัดมาดูหน่อยดิ โอ้ มันได้แอปเปิลด้วย ดีจัง แต่ปัญหาคือ where is my home โอเค มีกังหันลมยักษ์ตรงนี้ด้วย ซึ่ง เรายังไม่เข้าไปดีกว่าครับ มันกำลังจะมืดแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าไอ้กังหันลมนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่ เพราะฉะนั้นผมยังจะไม่เข้าไปแล้วกัน มันดูอันตราย มากๆเลย โอเคครับ เดินทางต่อ ผมว่าผมต้องเดินทาง ไปทางที่ผมเดินมาแล้วแหละ เพราะผมว่า ผมหลงครับ ใช่ครับ ผมหลง เพราะฉะนั้นผมว่าเดินย้อนดีกว่า ผมก็ได้เดินตามไอ้ทางที่ผมเดินมาเมื่อกี้ครับ จนมาถึงไอ้หอคอยนี่ครับ แล้วก็ ตัดสินใจไปอีกทางหนึ่งครับ ซึ่ง ผมเดินมาได้นิดเดียวผมแม่งแบบ คุ้นแล้วว่าทางนี้แน่ๆ คือทางกลับบ้านเรา ระหว่างทางครับก็แวะตีพวกซอมบี้นิดหนึ่งครับ เพื่อจะได้เวล มาดิ อ้าวเพอตีมา มาดิอ้าวเพอตีมาอีกแล้ว มาดิ มาดิโคตรโหดอะ มาดิเผลอตีหมาอีกแล้ว มาดิ เผลอตีหมาตายครับ โอ้ my god โอเคครับใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว แต่เมื่อกี้ผมเห็นมันมีพวกซอมบี้วิ่งตามผมมา เพราะฉะนั้นเราจะมาเคลียร์มันก่อน มาดิ แมงมุมหมอมาดิ มา มาโอเคครับ อีกตัวหนึ่งสินะ มา ชึบชึบโอเค easy ครับ หลังจากนั้นผมก็กลับมาบ้านครับ มาเก็บของครับ แล้วก็ออกมาอีกรอบหนึ่งครับเพื่อมาสู้กับ พวก monster ซึ่งคราวนี้ผมเจอ skeleton 1ดาวครับซึ่งผมลืมบอกเรื่องดาวไปครับคือ monster เนี่ยมันจะมีสิทธิ์เกิดสุ่มมาแล้วมีสัญลักษณ์ดาวบนหัวแบบไอตัวที่ผมฆ่าเนี่ย ซึ่งยิ่งดาวเยอะยิ่งโหดแล้วก็ยิ่ง drop หนังสือเยอะครับว่าแต่ผมโดนอะไรเนี่ยผมโดนอะไรอีกแล้วเนี่ย หนีดีกว่าครับโดนอะไรไม่รู้ถอยไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน บ้าน ขอหลบหน่อยโอเคฮะพักกินขนมปังก่อน โอเคครับเวลได้เยอะมาพอสมควรครับก็อัพเป็นอะไรดีโอเคเอาเป็นเลือดครับจะได้15เลขสวยๆเนาะ แล้วก็ ออกมาล่าพวก monster ต่อครับมา ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นซอมบี้3ดาวครับในฝูงซอมบี้นั้นด้วย ซึ่งผมจะไม่สู้มันตรงๆครับเพราะว่ามันโหดมากๆผมเลยเอา ล่อมันมาหมู่บ้านนี่แหละโอเคเอาธนูยิงมันไปเรื่อยๆครับ ด้วยความที่ลูกธนูมีไม่เยอะครับก็ให้โกเรมช่วยจัดการครับซึ่งมันมีตัว1ดาวแถมมาด้วยก็ มาจัดการเอง จัดการเองโอเค โอเคครับไอตัว3ดาวอยู่ตรงนี้โอ้โอ้ใครยิงวะ โอเค แล้วผมก็ทำการ สู้ตัว3ดาวครับ สู้ไป จนมัน ตายดิ ตายดิตายครับแล้วก็ลูทของ หลังจากนั้นก็เอาของมาเก็บบ้านครับอีกครั้งหนึ่ง ฟูซึ่งไอตัว3ดาวเมื่อกี้โหดจริงครับขนาดมาโดนไฟเผาต้องหลายนาทีมัน กว่าจะตาย โอ้โหดมากๆโอเคครับหลังจากนั้นผมก็มาเคลียร์โกเลมในหมู่บ้านครับก็คือ ฆ่าโกเลมทุกตัวในหมู่บ้านครับเพราะว่าเลือดพวกนี้มันเหลือน้อยแล้ว ผมต้องฆ่ามันเพื่อจะรีเลือดมัน โอเคถือว่าเป็นการช่วยหมู่บ้านไว้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เห็นเหมือนมันคือตัวอะไรเนี่ยโทรเหรอมาอยู่ ใกล้ๆหมู่บ้านครับก็ มันน่าจะตีแรงครับเพราะฉะนั้นผมก็ตีถอยครับ ตีถอยครับ ตีถอย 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 ตายแล้ว แต่มันไม่ drop อะไรเวลก็ไม่ให้ เสียเวลาจัด โอเคครับ ผมตัดสินใจมาลงเหมืองอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าผมอยากได้ diamond ครับ อีก 10 นาทีมันจะจบ 100 นาทีละ เพราะฉะนั้นก็ อ๋อ มาขุดสักหน่อยครับ ซึ่งเราจะไม่ลงถ้ำเด็ดขาดครับ ไม่มีอะไรเนาะ ผมจะไม่เข้าถ้ำครับ แต่ผมจะขุดลงไปเรื่อยๆครับ จนถึงชั้นที่น่าจะมีเพชรครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ขุดแนวตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ขุดไป ไม่มีอะไรเลย โอ้ มี redstone ครับ ขุดขุดขุด ผมตัดสินใจที่จะขุดลงไปอีกครับ จนถึงY8 โอเคกำลังดี เพราะว่าชั้นนี้แหละมีเพชรเยอะแน่ๆ ก็หลังจากขุดไปก็เจอกับ lapis โอเค ขุดมา แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆครับ อ๋อ ขุดมาเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้เจอสักที โอ้เพชรอันสวยงาม สีฟ้าสวย โอเคครับ มาดูกันดีกว่าว่าได้กี่ก้อน นี่ผมนับได้4แล้วอ๋อแล้วก็5โอเค มีแร่อะไรไม่รู้ครับตรงนี้ด้วย อ๋อ มันคือ silver ore ครับ โอเค ขุดไปให้หมดครับ เอาทุกแร่ โอ้ มี lapis ตรงนี้ด้วย โอเค หลังจากนั้นมา main course ครับ คือเพชรของเรา อ๋อ ได้มา5เม็ดครับ สุดยอดละ เอาไงดีล่ะผมจะขุดต่อหรือขึ้น ผมตัดสินใจขึ้นครับ แล้วก็ขึ้นมาครับ คาตานะครับ yeah 2อันไปเลย ไม่ต้องทำหรอกที่ขุดเพชรอ่ะ ได้ละ ได้ละ โอ้ my god โคตรเท่ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ปาดคอ โคตรเท่เลยอ่ะ โอเค ผมอยากลองอาวุธมาก แต่ก่อนอื่นผมมาตีบวกอาวุธก่อนครับ โอเคครับ anvil มา วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเค enchant ธนูไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยดาบครับ มาลองอาวุธใหม่กัน นี่เป็น spider 1ดาว มาเลยปึ๊บ โอ้2ฮิตเท่านั้น easy มาก creeper อ๋อ2 hit easy มาก โอ้โคตรโหด แล้วก็มี spider อีกหนึ่งตัวครับ โอ้โอ้ซึ่งตัวนี้ไม่ easy ตัวนี้ไม่ easy เลย โอ้ my god โอ้ my god ทำไมติดไฟ อ๋อ มันคือนี่ใช่ไหม spider มีดาว มีกี่ดาวไว้ตัวเนี้ย2ดาว งั้นก็ต้องเจอแป๊บนึงเจอ ธนูไม่เคยพลาดเป้า easy ครับ ได้หนังสือมาอีก2เล่ม เยี่ยมยอดโอ้แล้วก็มาเจอกับผมเขาเรียกว่าไดโนเสาร์แล้วกัน ซึ่งไอตัวเนี้ย ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนคือมันฆ่าผมเยอะมากจริงๆผมไปหาเรื่องมันก่อนนะ แต่มันก็ฆ่าผมอยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแก้แค้นครับ โดยการฆ่าตัวลูกมันครับ คือตัวพ่อมันน่าจะโหดมาก เพราะฉะนั้นผมจะไม่สู้ นี่ ชิวๆ easy โอเคครับ ผมสู้ตัวพ่อด้วยการยิงธนูใส่ครับ จนมันตายครับ ไม่กล้าเข้าไปบวกตรงๆครับ ก็โดน one shot โอเคครับ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยคือตัวสุดท้ายของผมแล้ว เพราะตอนนี้ผมเหลือไม่ถึง 30 วิแล้ว มา จะครบ 100 นาทีก็มาโชว์ skill ซะหน่อย ปาดไป โอเคครับ ครบ 100 นาทีละ ยอดเยี่ยมไปเลย ผมสามารถเอาชีวิตรอดใน Minecraft DarkSoul Simulator Hardcore 100 ไม่ใช่วันครับ 100 นาที แต่มันก็คือผมเอาชีวิตรอดได้อยู่ดีครับ จาก part ก่อนผมแม่งตายยับยับ ซึ่ง part นี้ผมสามารถทำได้แล้ว ถือว่าลบคำสบประมาทไปได้พอสมควรครับ ก็เยี่ยมยอดจริงๆ เฮ้ยซึ่งก็คลิปนี้ผมยิงยาวทีเดียวครับ เล่นทีเดียว 100 นาทีก็คือ ไม่เท่าไหร่นี่นะ แต่ก็เกือบตายหลายรอบเหมือนกันแฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราทำครบ 100 นาทีแล้ว ถือว่าเป็นการบรรลุอาชีพหนึ่งละ ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ สุดยอดไปเลย จบสักทีโว้ย